เปิดตัวอย่างเป็นที่ฮือฮาครับกับรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ใหม่
ครับพี่
สกูตเตอร์จากประเทศจีนนะครับ Zontes เปิดตัว
ครับ
สอง รุ่นในประเทศไทยมาพร้อมกับราคาที่เรียกว่า Big Scooter ในพิกัดเดียวกันมีหนาวครับ มาแล้วครับ Zontes เคยได้ยินแบรนด์นี้มาก่อนไหมฮะ
อ่า เคยได้ยินครับแต่ตอนแรกออกเสียงเนี่ยคิดอยู่ตั้งนาน
เหรอฮะ
ว่าเอ๊ะมันเรียกเสียงว่ายังไง
เอาคุณไม่เคยรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อะแต่แต่
อันนี้เรียกเรียกตามคำศัพท์เลยนะครับศัพท์เลย
อ่ะ
Zontes เลย
อ๋อ
อ่าเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะ
ครับ
นะฮะแต่
แบรนด์เนี่ยผมไม่รู้จักนะแต่มันคือหาที่ว่าตอนเขาเปิดมาเนี่ย
ฮะทำไม
คือบอกว่าเป็น big scooter ไซส์สามร้อยกว่าซีซี
สามร้อยห้าสิบ
อ่าและที่สำคัญคือราคาเนี่ย
อ่า ห้าม
ไม่ข้ามล้านไม่ข้ามแสนห้า
ไม่ข้ามแสนห้า
เออ
เมื่อกี้บอกไม่ข้ามล้าน
พูดผิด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 ไม่ข้ามแสนห้า
ไม่ข้ามแสนห้า
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าในพิกัดเนี้ยครับถ้าเรามาดูในตลาดเมืองไทยอ่ะ
ครับ อ่า
เออเรียกว่า
แสนเจ็ดแสนแปด
ก็มินนะ
แล้วรถไม่มีของเวลา
มินมินไปถึง
เวลาไปออกจริงเนี่ยท่วมสองแสน
อ่า
นะฮะ
นะฮะบางคันก็สองกว่าก็มีถ้าเป็นสเปคพวกอิตาลีเนี่ย
ถูก ใช่ครับ
ก็จะสองกว่าเกือบสามเงี้ยคือ
นี่
คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่กำลังนิยมปัจจุบันคือถ้าถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าคนซื้อสกูตเตอร์พี่
ครับ ครับ
ก็จะดูร้อยห้าสิบอ่ะพูดตรงๆเลยก็เจ้าตลาดก็อย่าง
ใช่
Honda พี ซี เอ็กซ์
อืมใช่
นั่นแหละวิ่งเกลื่อนเลยแล้วก็มี
ใช่
เอ็น แม็กซ์
ใช่
นั่นคือในยุคก่อนแต่เนี่ยเอาบอกว่ายุคหลังโควิดเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมลองไปสังเกตข้างๆในตลาดซ้ายขวาเนี่ยคุณผู้ชมจะเจอไซส์สามร้อยเนี่ย
ครับ น่า
สามพิกัดสามร้อย สามร้อยกว่าๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้า
นี่
ฟอร์ซ่า
อะไร Forza
อ่า X-Max เนี่ยในตัวเด่นเลยสังถ้าฝั่งอิตาลีก็จะมีพวกอ่าแลมเบต้า
X-Max อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเวสป้าเนี่ยมากันเพียบเลยคือ
ครับผม มาเยอะเลย
คือจะบอกว่าตลาดนี้ค่อนข้างนิยมแล้วอย่างคือถ้าที่ผมไปสัมผัสมา
ครับครับ
คือพี่ราคากลุ่มนี้ต้องบอกคนไทยเราซื้อรถกลุ่มนี้ซื้อเงินผ่อน
อืม
เงินผ่อนในรถกลุ่มสามร้อยซีซีขึ้นไปเนี่ย
แสนกว่ากว่า
เขาคิด rate เขาเรียกว่า rate ดอกเบี้ยเป็นรายปี ดอกเบี้ย
เป็นการผ่อนเหมือนจัดไฟแนนซ์รถยนต์
อ่าซึ่งทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ประมาณเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้อยู่ประมาณสาม
ครับ
ประมาณสามสี่เงี้ย
ส่งรายเดือนเนี่ยเดือนละห้าหกพันบาท
อ่าแต่แต่ต่างกับร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเป็นดอกเบี้ยรายเดือน
นี่ อ่า
คือพอคูณบวกลบคูณหารแล้วมันผ่อนพอๆกันเลยพี่
เสียดอกน้อยกว่า
อ่าแต่แต่ตัวเลขยอดรวมที่เราจ่ายต่อเดือนอะ
เออ ยอดต่อเดือนพอกัน
ต่อเดือนเนี่ยคือเหมือนกับคุณเสียเงินผ่อนเท่ากันแต่ได้รถใหญ่กว่า
เออ ขับสามร้อยห้าสิบดีกว่ากำลังดีกว่า
อ่ะเนี่ย นี่แหละทำให้คน
นะครับ
คนย้ายมาตลาดนี้เยอะเรียกว่าผู้เล่นในในหลายๆเจ้าเนี่ยอย่างนั้น
ถูกต้อง ครับ
ล่าสุดเนี่ย Zontes เนี่ยมาเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าอ่ะไหนๆคนนิยมใช่ไหมงั้นเราเอาเข้ามาบ้างดีกว่ามีให้เลือกสองรุ่น
ฮะ นี่ ครับผม
มีสเปค D กับ E
ครับสามห้าศูนย์
สองรุ่น
ดี กับ สามห้าศูนย์ อี
อ่าให้เลือกสองรุ่น
ตอนแรกผมเห็นเปิดตัวทีแรกผมดูไม่ออกผมเอ๊ะมันคนละทรงหรือมันทรงคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
คือคือมันมันโตขึ้นมีต้องบอกงั้น
ดูดูไปดูมาคือง่ายๆเลยครับ
ครับ
สามห้าศูนย์ ดี เป็นไซส์เล็ก
อ่า
คือพวก fairing ชิ้นส่วนรถ
ครับ
body รถเนี่ยจะเป็นทรงเล็ก
อ่า
คือเขาทำทรงเนี้ยมาเบียดกับรถ หนึ่งร้อยหกสิบซีซีในบ้านเรา
อ่าครับใช่ครับ
นะฮะคือทรงมันจะเท่าๆรถหนึ่งร้อยหกสิบเลย
แต่ว่าเครื่องใหญ่กว่า
แต่เครื่อง สามร้อยห้าสิบเรียกว่าขี่คอกันเห็นๆ
อ่าฮะ ครับ
นะฮะกับอีกตัวหนึ่งคือ สามห้าศูนย์ อี
ครับพี่
ตัวนี้นี่คือมาไซส์ใหญ่เลยไซส์สามร้อยเลย
ก็ ก็เรียกว่าเจอพวกอะไรฟอร์ซ่าอย่างเงี้ย
เผลอๆใหญ่กว่าด้วยนะ
ไซส์อย่างเงี้ย ผมยังดูว่าใหญ่นะ
ผมผมชอบผมชอบตรงไอ้บังลมหน้ามันเนี่ย
อ่าฮะ
บังลมหน้าตรงช่วงไฟหน้ามันมันบานๆอ่ามันดูบานๆ
เขาจะอวบ อวบแล้วมันก็รับกับชิวนะตัวชิวหน้าเนี่ยก็สูงขึ้นมาและเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนกึ่งสไตล์
สวยสวย ใช่
touring นิดๆด้วยเพราะว่า
อ่า
แฮนด์มีการ์ดแฮนด์
ใช่
งงตอนแรกผมเห็นในสเปคที่เปิดอ่ะอืมทำไมมีการ์ดแฮนด์เหมือนไปแข่ง
มีการ
เอ ดี วี เอดี
เน้น
วี สามห้าศูนย์
เน้น touring
อ่า
นะนะฮะ
ต้องบอกยังครับ
แบรนด์ Zontes นี่นะครับถ้าคุณบอกว่าเป็นแบรนด์ประเทศจีนบางคนบอกผมไปจีนบ่อยทำไมไม่ค่อยเห็นรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
Zontes เลย
ครับพี่
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแบรนด์จีนที่เน้นในการออกจำหน่ายทั่วโลก เขาขาย
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศนะฮะตอนนี้นะฮะบุกโซนยุโรปอย่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์สเปนอิตาลีนะฮะคือไปยุโรปคุณจะเห็น
อ๋อ ครับ
Zontes เยอะมาก
เรียกว่าบุกตลาดอะไรจริงเรียกอะไร oversea oversea market
ใช่ ใช่ ไปทำตลาดแถวนั้นแทนแล้ววันนี้มาบุกตลาดประเทศไทยแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับในประเทศไทยเนี่ยจัดจำหน่ายโดยบริษัท Dynamic Motor นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเดิมเนี่ย Dynamic Motor นี้เป็นผู้แทนจำหน่าย Lambretta อยู่นะครับ
อ๋อ เราก็จะคุ้นเคยครับ
ก็มีอีกแบรนด์หนึ่งเข้ามาซึ่งทำให้เขามีความพร้อมเยอะนะครับนอกจากมีศูนย์มีศูนย์บริการนะครับของ Lambretta อยู่แล้วซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
Zontes สามารถเข้าใช้บริการได้เลย
อืม เพราะจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเราเห็นเนี่ยตัว
นะครับ <coughs>
Lambretta เองเนี่ยศูนย์บริการเยอะรถก็มีวิ่งเยอะ
ครับ มีหกสิบแห่งทั่วประเทศตอนนี้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วตัวรถเนี่ยประกอบในประเทศไทยด้วยก็เลยทำให้ได้ราคาดีมากๆนะฮะ
อืม โหประกอบไทยด้วยนะเนี่ยตัวนี้
ใช่ราคาดีมากๆนะครับตัว
นะฮะ
สามห้าศูนย์ ดี เนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
เขาบอกเป็นช่วงพิเศษนะ เพราะว่าจะราคาจริงๆเขาอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อ่า เก้าพันบาท
นี่ก็ช่วงลดไปนิดนึง
นะครับ
ลดลงไปแปดพันบาท
ใช่
เป็นช่วงเปิดตัวใน
นะครับ ส่วนตัว สามห้าศูนย์ อี แพงกว่าหมื่นหนึ่ง
ครับ อืม
ครับผม
นิดเดียวนะ แต่ว่าโอ้โหได้รถคันโตขึ้นอ่ะ
แล้วแต่คนเลย
อีกหมื่นนึง แต่ว่าต้องบอกขึ้นอยู่ใช้ครับ
คือ
เพราะว่า
ครับ
ส่วนตัวครับ พี่หลามผมอะเป็นคนเรียกว่าถ้าเกิดไม่ติดเทสรถหลักเนี่ยผมขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
คือต้องบอกงี้คนบางคนจะกลัว
อืม
กลัวการใช้ big scooter ในเมือง เพราะต้องยอมรับว่าการใช้
ใช่
big scooter ในเมืองอะเราจะเจออ่าอะไรอะมหากรรมรถใหญ่ที่วิ่งมันอยู่ซ้ายและขวาเนี่ย
ครับ <laughs>
เราก็จะต้องแทรกตรงกลางไปกับรถทุกคันที่วิ่งอยู่เนี่ย big scooter จะมีปัญหา
ใช่
ปัญหาก็คือคันโตอ้วนแฮนด์อย่างผมเองผมใช้ตัว
ครับ
เอ ดี วี
อ่า
แฮนด์มันจะกว้างๆเวลาขี่ไปก็จะต้องมองหน่อยว่ากระจกใครจะเหมาหรือเปล่า
ใช่ ซอกแซกยากนิดนึง
<laughs> นะฮะ
นะ
ก็จริง Zontes ก็เลยบอกว่ามีทางเลือก ถ้าคุณเน้นในเมือง
อ่า ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไรเดอร์
คุณดูดี อ่า
วิ่งงานทั้งวัน
ครับ
เอาแบบไม่เมื่อยไม่ต้องลำบากเพราะว่าคุณจะได้รถทรงหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ ครับพี่
แต่เครื่องสามร้อยห้าสิบอูแล้ว
อ่ะติดมือติดมือติดมือนะครับว่าติดมือ
โอ้โหบิดมันเลยล่ะ
นะฮะหรือถ้าเกิดใครที่เป็นแบบเขาเรียก
นะฮะ
สไตล์ touring
ขี่เที่ยว
ขี่เที่ยวอ่าตรงนี้
นานๆไม่ได้ขี่ทุกวัน
ก็มีตัว E ขี่ทุกวันก็ได้ฮะแต่ว่าเขาเรียกเผื่อเผื่อใจไว้แล้วว่ามันอาจจะต้องเผื่อระยะนิดนึง
อ่า อ่า เลือกรถใหญ่ไปแล้วอ่า
อ่า ฉะนั้นแล้วก็ใช้ตัว E ตัว E ก็จะมี option ที่มากกว่าคันที่โตกว่านะ
ครับผม ราคาเนี่ยมาทำให้คู่แข่งในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าราคาดีมาก
ครับ ครับ
แล้วมีสื่อหลายเจ้านะ
ครับ
เอาไป test
ครับ
top speed
อ่าฮะ
ชนะคู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาดหมดเลย
โอ้โหก็เครื่องขนาดนี้แล้ว body เล็กลงมันก็เพรียวกว่า
โอ้เขาจัด ซี ซี มาเนี่ยเรียกว่าสอง
ครับ
สามร้อยสี่สิบเก้าแทบจะจุดห้า
ตอนถ้าเดี๋ยวนะ ซี ซี สามร้อยสี่สิบเก้าก็สูงสุดในตลาดครับเพราะว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อ
ครับเปี่ยมเลย
Honda ทำอยู่สามร้อยห้าสิบของ Honda อยู่สามร้อยสามสิบ
ใช่
อันนี้เยอะกว่าอีก
ตัวนี้นี่สามร้อยสี่สิบเก้าเลย
ครับพี่
นะฮะมาเต็มแล้วได้แรงม้าถึงสามสิบหกจุดสี่
อ่า
แรงม้า
อื
โอ้ยมาเต็มนะฮะ
ม แต่แต่จริงๆอะกำลังอะผมไม่ค่อยห่วงพี่เพราะว่าบอกสามร้อยกว่าเนี่ย
ครับครับ
กำลังติดมืออยู่แล้วแต่ผมที่ผมชอบอย่างหนึ่งพี่ดูประกับแฮนด์
ครับผม อุ้ย
ความอลังการของประกับแฮนด์คือปกติแฮนด์ประกับแฮนด์เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย
ฮะ
คุณจะมีเยอะแล้วไม่ว่าจะปรับชิวไฟฟ้าอะไรต่างๆ control หน้าปัดอยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
แต่เจ้า Zontes เนี่ย
ครับ
ประกับแฮนด์ข้างขวามีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นมี
นี่อันนี้ต้องขอบคุณภาพจาก Autospinn นะครับ
<laughs> อ่า
นะฮะเราเราเอาข้อมูลจาก Autospinn มาใช้นะครับขอบคุณภาพด้วยประกับนี่มีปุ่มเยอะมาก
ครับ คือฝั่งขวาจะเยอะไปไหนพี่
โอ้โหมีปุ่มอะไรบ้างมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์
คือ off run อ่าสตาร์ทเครื่องยนต์
มี off run มีสตาร์ทมีโหมดสลับโหมดขับขี่
sport eco อ่า
มีเปิดไฟบนแฮนด์
เปิดไฟ
มีเปิดถังน้ำมันเปิดเบาะนั่ง
เดี๋ยว
เปิดปิดระบบไฟล็อกคอรถโอ้โห
เมื่อกี้ในทั้งหมดอะพี่เห็นไหมผมสะดุดคำนี้ เปิดปิดไฟบนแฮนด์เพราะอะไรครับจริงๆ
ครับ
Zontes อะเวลายังยามกลางคืนอะคุณสามารถเปิดแบบไฟที่เรืองแสงใต้ประกับอะให้มันสว่างขึ้นได้แล้วมันจะเห็นแล้วประกับแบ้บโอ้อลังการงานสร้างซ้ายก็แดงขวาก็แดงขึ้นมา
เออ โอ แต่มันดีนะมันมันทำให้เราไอคนขับรถไกลๆเห็นระยะมือเรา
อ่าใช่เห็นแล้วแล้วก็แบบมันยิงบอกมันดูอลังการอะแล้วแล้วที่ตามมาอย่างก็คือ
ใช่ ครับผม ฮะ
ระบบหน้าปัด หน้าปัดมาตรวัดเนี่ยที่เขาบอกว่าสามารถ
นี่
mirror หน้าจอมือถือขึ้นไปได้
ผมชอบมาก
<laughs> จากคำนี้
เรือนไมล์เนี่ยนะฮะเรือนไมล์ไม่ใช่เรือนไมล์ธรรมดานะคือ mirror หน้าจอมือถือขึ้นไปเอา
อ่าฮะ
map ขึ้นไปก็ได้
ครับ ครับ
ดู YouTube บนหน้าจอยังได้
อันหน้าเด็ดครับเพราะ mirror เนี่ย mirror เนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่ map นะไงพี่
ใช่
ระบบพอเอา YouTube เนี่ย เออท่านสามารถเดินทางไกลกับ Zontes แล้วท่านสามารถชม ชม Podshark Podshark ดู
<laughs> ดูหนัง ดู
Podshark เนี่ยดู Podshark
ดู YouTube ไปเลยบิดไปดู YouTube ไปเออ
ฟัง Podshark พี่หลามเราไปฮะ
ดูเพลินๆนะครับเงยหน้าขึ้นมาถึงที่หมายเรียบร้อย
ไม่เขาบอกเผื่อเผื่อรถติดๆนะให้ชม
<laughs> นะฮะ
Podshark
นี่ถ้าเป็นไรเดอร์นะ
อ่า
วิดีโอคอลไปหาลูกค้าเลยขับขับอยู่เออ
ครับ
อาหารที่สั่งกำลังจะไปนะครับพี่ <laughs> รอแป๊บเดียวนะครับนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่อะนะฮะแล้วอันนี้พี่ชอบไหม
นะ ครับ
ฝาช่องเก็บของ
โอ้โหช่องเก็บของปกติอะผมใช้มอเตอร์ไซค์หลายคัน คันหนึ่ง ทีแม็กผมจะเปิดฝั่งขวาฝั่งซ้ายเปิดไม่ได้
ครับ ครับ
อ่ะพอมาใช้ เอ ดี วี เปิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่ได้
อืม
มันมันทำไมมันมันข้างได้ข้างไม่ได้อะไรเงี้ย
อันนี้
พอมาอันนี้นะ Zontes บอกว่าอันนี้ปัญหาเราจัดให้ครับเปิดมาทั้งซ้ายทั้งขวา
เอ๊ะ ปกติข้างขวามันจะเป็นสวิตช์เตาแก๊สไหมฮะ
สวิตช์อยู่ข้างบนปกติสวิตช์จะอยู่ข้างบนส่วนใหญ่แล้วอะนะ
อ๋อ เหรอเหรอเฮ้ยคันนี้ไม่เห็นมีเลย มันเป็นอยู่ตรงไหนอะสวิตช์
ผมว่าน่าจะเป็น keyless แล้วอยู่ที่ประกับ
ไม่มีกุญแจเป็น keyless แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ผมว่าผมว่า keyless แล้วแล้วประกับเนี่ยอยู่ที่ประกับ
อ๋อโอ
ประกับขวาประกับแฮนด์ขวาเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าประกับแฮนด์มันรวมไว้หลายอัน
้ เจ๋งนะ
ผมว่าข้างขวาน่าจะอยู่ตรงนั้นคือเขาย้ายไปอยู่ที่ประกับในปกติส่วนใหญ่นะฮะจะต้องเป็นสวิตช์แยก
ใช่
อยู่บนบนคอนโซล
ครับ
อยู่บนแฮนด์อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเจอคืออันนี้ก็เอาไปรวมไว้ประกับถึงบอกว่าประกับอลังการ
ครับ ใช่ ครับ
นะฮะแล้วก็บอกช่องเก็บของช่องเก็บของในช่องเก็บของมีช่องเสียบ
นะฮะ
ยู เอส บี Type C ด้วยนะ
นี่นะทันสมัยเลยนะครับ
ต่อชาร์จไฟได้นะ ของให้ครบของให้ครบ
นะฮะ ครับผม อ่ะ ลองดูใครสนใจก็ลองไปจับจองมา
ครับ
เพราะว่าราคาดีมาก
ครับ น่าสนใจ
รูปทรงก็ได้
นะฮะ
นะ ชอบคันเล็กวิ่งทั้งวันขับ สามห้าศูนย์ ดี
อ่าฮะ
ถ้าชอบคันใหญ่วิ่ง touring ทรงหล่อๆ แต่งสวยๆเห็นนะจอห์นไรเดอร์เอามาแต่งสวยมาก
ครับ อ่าฮะ
เอาตัวแต่งแล้วอ่ะที่เขาโชว์ในงานนะครับ
นะครับ
สามห้าศูนย์
ครับ
อี แต่เหมือนตอนนี้จะเปิดราคามาแค่ตัว D ก่อนตัว E น่าจะต้องรอกันสักพักหนึ่ง
อ่าฮะ ครับประมาณนิดนึงครับ
ใช่ไหมฮะ รอกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
นะครับ ถ้าทาง Zontes อยากจะให้พวกผมสองคนรีวิวนะครับ เพราะว่าเรารีวิวพร้อมกันได้
ครับ
ผมขับตัว D คนนี้ขับตัว E นะครับขับคู่กันเลยนะฮะ
ครับ
คิดราคารีวิวไม่แพงครับ เชิญติดต่อมาได้ครับ
<laughs>
ขายงานกันตรงนี้เลย
ขายกันเองนะ
เห็นเขาติดต่อมาแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้รีวิวให้ดูอ่านะฮะ
เอาละ ได้ครับได้ครับพี่
โอเคครับอ่ะไปดูกันครับ
ครับ
ไปลองดูที่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
Zontes สามห้าศูนย์ D และ E ครับ
ครับ